ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้สดาอยู่ที่จุฬานะคะ มาทานอาหารเจ แล้วก็จะมากินขนมต่อ คือขนมร้านนี้ก็เป็นร้านโปรดอีกหนึ่งร้านค่ะ ชื่อร้านเซ้งซิ้มอี๊ ลองดู ผึ้งเยอะมากๆเลยอ่ะ อุ้ยผึ้งเยอะมากเลยกลัวโดนต่อย นี่เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในด้วย มีของกินน่ากินไหมล่ะ น่ากินมากเลย โอเคสดาสั่งไว้แล้วแต่พามาดูหน้าร้าน เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดู นี่ โอเค ของสดาสั่งมาแล้วค่ะ นี่ วันนี้สั่ง ทับทิมกรอบ มะพร้าวกะทิ แล้วก็ถั่วแดง 3 อย่าง ตอนนี้ที่ตรงแถวเนี้ยเขาย้ายแล้วว่าเขาแบบเหมือนแบบเป็นของจุฬาใช่ไหม แล้ว เหมือนร้านเขาโดน เหมือนแบบร้านเขาปิดหมดแล้ว แล้วเขาจะย้าย ร้านนี้ตอนนี้ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ร้านนี้ก็เนี่ยกำลังจะย้ายไปเห็นไหม เห็นป้ายไหม เขาบอกว่าร้านจะย้ายไปอยู่ที่กลางซอยจุฬา20 บ้านเลขที่ 12/10 ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไป โอเค เดี๋ยวสดาจะมากินให้ดูแล้วนะ แป๊บนึงนะ นี่ เราก็มาชิมมะพร้าวกะทิ เอ้ย ชิมทับทิมกรอบ หอม หวานอร่อยมาก เป็นอีกร้านหนึ่งที่ชอบทานมากๆค่ะ มะพร้าวกะทิก็นุ่มมาก เลิศ แล้วก็ถั่วแดง ปกติจะกินข้าวโพดอีกอย่างหนึ่ง ถั่วแดง อร่อย หอมหวาน ทานเจก็กินได้ อร่อยจังเลยอ่ะ ใครมีโอกาสผ่านมาลองมาทานได้นะ ร้านเนี้ยอร่อยมากเลย ชื่อร้านเซ็งซิ้มอี๊ แต่ว่า เขามีหลายสาขา แต่ที่เนี่ยที่จุฬา ออกรายการเยอะมาก มองเห็นไหม กินมาตั้งแต่สาวๆแล้ว นี่ <laughs> ร้อนมากเลย ไปแล้วนะ ไปก่อน ไปกินต่อก่อน บ๊ายบาย